โดยเฉพาะมีข้อเสนอออกมาว่าอยากจะให้สสหรือสมาชิกรัฐสภาเนี่ยฉีดวัคซีนเข็มที่สามโดยเฉพาะให้วัคซีนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันเป็นไปได้หรือไม่นะครับเรื่องนี้คุณชวนก็บอกนะครับว่าเป็นข้อเสนอล่ะจากในส่วนของวิปสี่ฝ่ายที่มีการคุยกันเมื่อ
ใช่
สองสาม วันก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับว่าเป็นข้อเสนอจากวิปเท่านั้นยังไม่มีมติในการที่จะไปจัดซื้อแต่อย่างใดนะครับและย้ำว่าสำคัญที่สุดคือบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานด่านหน้าในการดูแลพี่น้องประชาชนในขณะนี้แหละครับ คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ได้มีการพูดถึงการประชุมวิปสามฝ่ายหรือวิปสี่ฝ่ายได้มีการเสนอว่าขอให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับให้กับสสและสวบอกว่าตอนนี้เป็นเพียงความเห็นแล้วฮะยังไม่มีมติดังกล่าวแต่ยืนยันว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีเรื่องวัคซีนเข็มที่สามในสภาแต่อย่างใดและหากจะมีก็ต้องดำเนินการให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานด่านหน้าก่อนและสมควรได้รับวัคซีนเข็มที่สามนะครับ ส่วนประเด็นการเสนอของวิปสามฝ่ายเนี่ยเป็นข้อเสนอ ในอดีตก็มีการเสนอมาเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการขอให้เลื่อนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรออกไปก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้เนื่องจากหลายฝ่ายยังมีข้อกังวลว่า ในส่วนของรัฐสภาเนี่ยนะฮะมีการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ดีพอสมควรอยู่แล้วรวมไปถึงมาตรการที่ทำก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันครับโดยเฉพาะเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างต้องยอมรับว่านะครับในขณะนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับแต่ก็มีประเด็นคุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นแหละในห้องประชุมของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอาจจะมีการทิ้งระยะห่างกันบ้างแต่ว่าเนื่องจากสมาชิกเนี่ยมีจำนวนมากนะครับก็ทำให้บางครั้งคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพในช่วงของการถ่ายทอดสดว่าจะมีการนั่งใกล้ชิดกันบ้างนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนมาตรการต่างๆการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในรัฐสภาขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามีมาตรการที่ดีซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ก็ให้คำชมนะครับขอให้มีการควบคุมเข้มงวดอย่างนี้ตลอดไปโดยขอให้มีการเปิดเผยข้อมูลผู้ติดเชื้อเช่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นที่มีประเด็นแม่บ้านและบุคลากรในศูนย์ของอาหารติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคุณพรพิษเพชรเจริญก็มีการส่งรายงานให้กับผมอยู่ตลอดเวลาคุณชวนก็พูดแบบนี้นะฮะในส่วนของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ให้กำลังใจไปยังผู้ที่ติดเชื้อรวมไปถึงบุคลากรต่างๆให้ทำงานกันอย่างเข้มข้นต่อเนื่องนะครับ ส่วนกรณีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะสื่อมวลชนก็สอบถามบอกว่าเอ๊ะได้ยินแว่วๆมานะฮะว่าจะมีการเสนอให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งและจะมีการลงมติเนี่ยคุณชวนก็บอกว่าสามารถทำได้นะซึ่งมีแนวทางเดียวกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมันอยู่ในข้อบังคับการประชุมและอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีทั้งแบบลงมติหรือไม่ลงมติ